Rockerball สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปที่แล้วถ่ายวิดีโออยู่ที่วัดญาณเวศกวันแล้วก็เห็น ร้านกาแฟ อ๋อพอดีมีน้องหมามาทักทายเพื่อนๆอ่ะ <laughs> ครับ มาทักทายก็ ร้อนมาหากาแฟกินครับเพื่อนๆ เนี่ยครับชื่อร้านอยู่ตรงนี้แล้วก็เห็น ชื่อร้านนะครับเพื่อนๆร้านไตรลักษณ์เฮ้ยน่าสนใจดีก็เลย แวะมาดื่มกาแฟ แล้วแวะมาถ่ายคลิปที่นี่ซะเลย นะครับเดี๋ยวที่นี่มีอะไรน่าสนใจเพื่อนๆเดี๋ยวล็อกเกอร์พาไปดูกัน Let's go ครับ ญาณเวศกวันนะครับเพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลยตรงนี้ ร้านไตรลักษณ์ จำหน่ายตู้และหนังสือพระไตรปิฎก มีป้ายว่าดึงสติ
พี่สาวท่านแต้วพี่แต้ว
อ่ามีมีกาแฟเดี๋ยวล็อกเกอร์สั่งเอสเปรสโซ่นะครับเดี๋ยวดูว่าอร่อยไหม อ่าเอสเปรสโซ่สั่งมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังอร่อยไหม <laughs> อ๋อมีขนมมีขนมด้วยอ่ะในในนี้นอกจากร้านกาแฟมีอย่างอื่นน่าสนใจ
ค่ะ แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ ขนมด้วยค่ะ มีร้านหนังสือค่ะหนังสือค่ะแล้วก็มีพระไตรปิฎกมีของตกแต่งห้องพระ
มีร้านหนังสือใช่ไหมครับอ่า ครับ โอเคเดี๋ยวล็อกเกอร์พาไปดูกันนะ
ค่ะ
อ่า นี่ครับเดี๋ยวให้ดู ข้างบนนี่คืออะไรอะครับพี่สีเขียว
ไหนคะ
พี่เป็นสีสี
อันนั้นเป็นตะเกียงค่ะเป็นสำหรับใส่เทียน
อ๋ออันนี้ขายหรือเปล่าครับ
จำหน่ายค่ะ
อ๋อจำหน่ายนะครับ
ค่ะจำหน่าย
อ๋อ พวกพระ
พระพุทธรูปสวยมากเลย
พระพุทธรูปต่างๆนี่คือจำหน่าย
ก็ ค่ะให้เช่าบูชาหมดเลย
อ๋อกินเอสเปรสโซ่
ไปหาแกไปไปหาแกถ้าเกิดเป็นของพี่ก็จะไปหาแกแม่
แก้วสี่สิบกว่าบาทเอง
อืมแต่พี่เชอรี่จะมีรสหนึ่งแต่พี่ก็จะใช้นะแต่พี่ว่าจะใส่อะไรไม่รู้ว่าหรือว่าอร่อยสุดอะ
คือพี่อ่ะพี่เป็นหัวขา
ใช้ได้เพื่อนๆราคานี้ไม่แพง พา
พี่ไม่ใส่ไอ้นมสด
พาชมด้วย มีมุมสวยๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะมาหา พระหรือว่า เกี่ยวกับทางพุทธศาสนานะครับ มาดูได้เลยขออนุญาตคุยไปด้วยถือกาแฟจิบไปด้วยนะครับเพราะวันนี้ อากาศข้างนอกร้อนก็เลยนิดนึง
เวลาปวดหัวบอกให้พุทโธพุทโธก็บอกให้พุทโธ
ครับมีหนังสือมาซื้อได้นะครับเพื่อนๆอ่ะ โอ้สวย
เป็นไงอ่ะมีงูมีงูไหมคะบอกมีงู
ข้างไหนข้างหลังอ๋อตอนนั้นน่ะที่ที่เรา ถ้าเป็นหน้าฝนมัน
แต่แง่ดีเถิดพระธรรมโฆษาจารย์พุทธาภิกขุ สำหรับท่านที่ชอบหนังสือธรรมะนะครับก็ลองดู อันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่จัดพิมพ์ในเนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆ หนังสือธรรมะที่อยู่ในตลาดหลายๆเล่มก็เราก็คุ้นเคยคุ้นตากันอยู่ แต่ที่นี่นี่รวมแทบทุก ทุกนี่ของหนังสือธรรมะเลยครับ
เออใช่ใช่สูงจะสูง
ก็มีนะเพื่อนๆ
ไม่เอานะ สงสารมีคนส่งมีคนบอกว่าหนูวางถูก สื่อค่ะ
เป็นร้านหนังสือพี่ชื่ออะไรเอ่ย
เป็นร้านหนังสือพี่ชื่อพี่ซิมค่ะอยู่หน้าร้านมา
พี่ซิม ซิมอ๋ออยู่หน้าร้านอันนี้ใครเป็นเจ้าของอะครับพี่
ค่ะเจ็ดแปดปีละ คุณลุงเจ้าของอ่ะท่านเป็นพี่ชายของธรรมสภาค่ะ
เป็นเจ้าของธรรมสภา
ค่ะชื่อคุณลุงวิชาวุฒิทีนี้ท่านก็มีทำงานด้านด้านหนังสือธรรมะมาสามสิบกว่าปีเนาะ
คุณลุง อ๋อ
ท่านก็เลยมาเปิดเป็นของท่านเองสิบสองปีแล้วพี่ก็มาอยู่กับท่านเจ็ดแปดปีแล้วแหละ
อืม สิบสอง อ๋อครับ
ทีนี้ในส่วนของทางเนี้ยจะขายพระไตรปิฎก
อ๋อครับ
กับตู้พระไตรปิฎกและของตกแต่งห้องพระ
กับ ของตกแต่งห้องพัก
ค่ะส่วนกาแฟทั้งหลายเนี่ยขนมเนี่ยมาตอนโควิดเพราะหน้าร้านปิดและลูกค้าแถวนี้หากินยาก
อ๋อครับ แล้วแล้วอันนี้ขายเป็นเซตหรือว่าขายแยกอะครับ
ค่ะแยกค่ะแยกชิ้นแยกส่วนหมดเลยค่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยค่ะอันนี้สี่พันเก้านะคะองค์ท่านอันนี้สี่พันสองไม่แพงค่ะ
อ๋อ
ค่ะตามสบายนะคะค่ะค่ะ
อืม อ่ะพาพี่พี่พาชมหน่อยจะได้ผมมีอะไรได้ถาม
ค่ะอันนี้ของตกแต่งห้องพระค่ะ
อ่า
มีทั้งโต๊ะหมู่พระพุทธรูปพุทธรูปส่วนใหญ่เนี่ยจะ
พระพุทธรูปอัน
อยู่ที่เอ่อสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์นะครับอันนี้เป็นหินอ่อนหรือว่าอะไรครับ
ค่ะส่วนใหญ่ก็มาเช่า เป็นเป็นหินอิตาลีอะค่ะหินอ่อนอิตาลีค่ะ
อิตาลีเออผมผม
องค์ใหญ่นั่นนะสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ๋อนำเข้ามาเลยเหรอครับพี่
อ่าเป็นช่างสิบหมู่ของเรานี่แหละค่ะที่จะทำ
ช่างช่างของที่นี่เลยเหรอครับโอ
ใช่ค่ะ
้
ของกรมศิลป์
ของของของกรมศิลป์ด้วยคือมีมี
ใช่ค่ะ ช่างประจำของทางศูนย์ใช่ค่ะมีดีกรีด้วย
มีดีกรีด้วยว่างั้นเถอะ แล้วแล้วอันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้ของตกแต่งห้องพระทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ค่ะแล้วก็โต๊ะหมู่อะไรทุกอย่าง
อันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างครับพี่
พิเศษก็คือว่าเป็นเป็นงานเป็นช่างของเราเองที่
เป็นช่างของพี่เอง
งานปิดทอง
งานปิดทองเหรอฮะ
ทั้งหมดเป็นงานไม้ที่นี้เนี่ยจะเน้นงานไม้แล้วก็ปิดทองนะคะ
อืม คือคือกลุ่มพวกนี้คืองานไม้ ของสวยๆถ้าหลายๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่แบบชอบสะสมของหรือว่ามีห้องพระอะนะครับ เออ แวะมาชมได้นะครับ ที่นี่เลย อยู่ติดกับ วัดญาณเวศกวันเลยครับ ของสวยงามมากครับเพื่อนๆ ต้องมาดูด้วยตาเอง สถานที่ก็สบาย ครับ มีตู้พระไตรปิฎกด้วย ราคาก็ต้องสอบถามกับเจ้าหน้าที่ดูนะครับ
พรุ่งนี้เขามีราคาติดไว้เลย
มีมีส่วนทางด้านโน้นด้วยครับเดี๋ยวพาเข้าไปดู
ไม่ใช่เขามีราคาติดที่มาลอง search ราคาดูก็ได้เขามีราคาติด
เป็นอีกอาคารนะครับ โอ้ อากาศเย็น หอพระไตรปิฎกนะครับ พอดีพี่เขาติด ลูกค้าผมก็เลยเดินมาดูเองนะครับ พาเพื่อนๆมาชมไปพลางก่อน ส่วนหอพระไตรปิฎกนี่ก็จะมีเสียงของท่านพุทธทาส เป็นเทปคำพูดท่าน พูดอยู่นะครับ นะครับ ให้ดูของสวยๆครับ ตู้พระไตรปิฎกครับเพื่อนๆ พาเดินดูข้างนอกนะครับ
ทำไมจะต้องคิดแบกโลกอย่างนั้นโลกเรามีให้เหยียบไม่ใช่มีให้แบก
อ๋อมีลำโพง เป็นเหมือนที่พักอะครับ คือภาพใครครับพี่ซิม
ท่านเป็นคุณเอ่อท่านเจ้าคุณนะคะ เป็นคุณพ่อของท่านเจ้าของอะค่ะ
เป็นคุณพ่อของเจ้าของนะครับ
ท่าน ค่ะท่านเจ้าของทำไตรลักษณ์
อดีตเจ้าคณะจังหวัด
ท่านบวชอยู่ที่วัดไหนอะครับเอ่อ
ค่ะ เป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเจ้าอาวาสวัดธรรมาธิปไตยค่ะ
อ๋อนี่ อ๋อครับ ก็คือเป็นผู้ก่อตั้งเลยนะครับอ่านี่นะครับเพื่อนๆท่านนี้นะครับ
ท่านเป็นผู้ก่อตั้ง ค่ะ
คือผู้ก่อตั้งนะครับ ของของนี่นะครับ
ไตรลักษณ์
ของไตรลักษณ์นะครับ โอเค ต้องขอบคุณพี่ขอบคุณพี่ซิมด้วยนะครับแนะนำสถานที่ที่นี่เปิดกี่โมงอะครับพี่
ค่ะ เปิดแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะเปิดทุกวันค่ะ
ถึงห้าโมง ทุกวันวันวันนักขัตฤกษ์เปิดไหมครับ
นักขัตฤกษ์อย่างวันที่ห้าเนี่ยปิด แต่นอกนั้นก็คือเปิดปกติ
เปิดปกตินะครับ
ค่ะ
ก็มีหนังสือแนะนำนะครับ
ค่ะมีหนังสือแนะนำแล้วก็ของตกแต่งห้องพัก
มี ทางคนถ้าไม่ไม่มาซื้อหนังสือก็มาซื้อกาแฟตรงตรงนี้ได้นะครับ
ได้ค่ะ
พี่ก็เอ่อเบอร์โทรที่นี่เบอร์อะไรครับพี่
ศูนย์แปดหกค่ะสี่หกหนึ่งแปดห้าศูนย์ห้านะคะ
ศูนย์แปดหก ครับผมแล้วก็เอ่อมี มีช่องทางอื่นไหมอย่างเช่น
มีไลน์ แอดค่ะแอด
มีไลน์แอดนะครับ
ค่ะ ตามนี้นะคะ
ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ไลน์แอดเพื่อนๆก็คือ
ค่ะ
ไลน์ แอด at T R I L A K B O O K S
ค่ะ
w w w ตามนี้นะครับครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่ซิมมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่แนะนำสถานที่
เช่นกันค่ะ ค่ะ
ก็คือเพื่อนๆมาก็ตรงนี้ก็คือติดกับวัดญาณเวศกวันจังหวัดนครปฐมนะครับ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะ ศูนย์จำหน่ายพระไตรปิฎก
โอเคขอบคุณมากนะครับพี่ซิมสวัสดีครับ
ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์การทำคลิปของ
ค่ะ
Rockerball นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ และกดแชร์รัวๆเลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆนะครับ มีอะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือจะติดตาม Rockerball ในช่องทางอื่นก็ใน ไอ จี ได้เลยนะครับ ชื่อเดียวกับ คลิป ชื่อเดียวกับวิดีโอนะครับ Rockerball Anfield ยังไงคลิปนี้ Rockerball ต้องขอตัวนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปครับ